อย่าได้แพ้ไพ่เพราะอะไร
เพราะพม่าป๊อกเก้า
กูไม่เถียงแล้วเราการเรื่องนี้แล้ว กูยอมแพ้ควายกูสู้รถยนต์มึงไม่ได้ แต่ลูกกูไม่เคยหนีตามผัว
เอาอีกแล้วไปเรื่องควายจะไปเอาเรื่องโน้นอีกแล้ว
ลูกกูแต่งงานทั้งหมด ลูกของผมบอกให้พี่น้องชาวไร่ขิงได้รู้ว่าลูกสาวผม4 คนแต่งงานทุกคน แล้วคนหนึ่งแต่งไม่ทำอย่างนี้สิบน
ลูกผมตามผัวทั้งนั้นไม่เคยแต่งงาน ไม่เคยแต่งงานจริงๆยอมรับหนีตามผัวทุกทั้งนั้นเลยแต่มันตามครั้งเดียวต่อวันน่ะ
อ้าว ก็อย่าได้ยอมแพ้กันแหละ ที่นี่อยู่ด้วยกันต้องรักกันอย่าทะเลาะเบาะแวงได้ข่าวว่านายจงอางนี่ชอบทะเลาะกับเมียหรือภรรยา
อ๋อผมไม่ชอบเมียดีเป็นสีผัวเมียชั่วผัวพลอยเป็นผี อยู่ด้วยกันจะเลาะเมียเรากลางคืนกลางค่ำไม่นอนเฝ้าแต่ละครทีวี ได้ดูได้ทุกเรื่องไม่ว่าเรื่องอะไรละครทีวีดูได้ทุกช่องทุกเรื่อง
ลูกเมีย
เมียนอนกลางคืน นอนดูหนังพอกลางดึกละเมอ มึงคิดดูดิฉวยไข่กูแล้วเจ๋งหลบหลัง เจนพนันเชิง กูท้องกระหม่อมกว่าเพลิงพญาควาย เลือดทั้งผ่าปืนแตกคืนนั้น น่าสงสารแม่ยายมาหามไปนอนโรงพยาบาล พอตอนเย็นกูไปเยี่ยมกูว่าเป็นไงมั่งอะน้องวัลลภา เมียว่าไม่ต้องมายุ่งกับลั่นทม
อ๋อ
ทมทนไม่ไหวกับการกระทำของพี่ทมทนไม่ได้ทมจะย้ายไปอยู่ในกระบอกไม้ไผ่
กับยอพระกลิ่น
500
บ้ากันได้หมดย้ายได้เหลือใคร
อ๋อบ้านเราชอบโทรทัศน์
นี่
โดนข่มขืนน่ากลัว ไม่ได้เลยสมัยนี้ต้องระวัง จริงนะรู้ไหม ที่โรงพยาบาลคอนถมนี่ก็บ่อย น้องโดนข่มขืนที่โรงพยาบาลคอนถมด้วย
ที่โรงพยาบาลคอนถมนี่
ค่ะ ไปดูแม่แกป่วยแล้วก็ไปนอนเฝ้าแม่อยู่ใต้เตียง พอกลางดึกไม่รู้ใครข่มขืนน้อง
อ๋อ
นั่นน้องไม่เห็นหน้า
ไม่มันเอาหัวไว้หลัง ถ้ามันทำยังไงปลาไข่เลี้ยวโค้งไปเหรอ
อ๋อเหรอ
ค่ะ
น้องไม่จำได้
จำไม่ได้เลยที่โรงพยาบาล
ทำไมน้องไม่กรี๊ดให้ดังให้คนมาช่วยให้หมอพยาบาลมาช่วย
กรี๊ดได้ไงเราก็เขียนไว้แล้วที่ป้ายก็เขียนว่าห้ามส่งเสียงดังในสถานที่ราชการ
อ๋อ
ใครส่งเสียงดังถูกปรับ500คิดดู เรื่องอะไรจะเสีย500นอนให้อร่อยไม่ดีกว่า
เหมือนกินก๋วยเตี๋ยวเถอะ โอ้ลำบาก
ค่ะ
โอ้แล้วมาทำไมนี่มาที่วัดไร่ขิงอ่ะมาไหว้หลวงพ่อ
กาจะมาสมัครเป็นนักร้อง เห็นอันนี้หลายคนมาเยอะ เห็นอาสดใสก็มา จะมาสมัครเป็นนักร้อง
อ๋ออาสดใส
ค่ะ
อ๋อรู้จักอาสดใส
รู้จัก
วันก่อน